คันี้น้องสังทองอ่าตัดผมแล้วนะครับผมนี่ไม่ได้ยอมนะครับดูคนแรกคือช่อเนี่ยแต่มาแวเล่ยว่าตาบอยเนี่ยหรอหมอ mm hmm. จัดน,นะ่ล่ะโอลงเจะทรงเปิดข้าง โอ้โหอย่างหล่อครับสีนี้ไม่ได้ย้อมนะครับสีธรรมชาติดุนล้วนพันนี้หรอท่ะน เลยโคดิ้งอ่าคได้เลืพันธุ์อะไรมันเห็นะเลยพลิสเซนนีนนีตจนบ่าได้เอาให้ออริินไม่ได้ีและีและเสบ่า